ทรัมป์ยังประกาศขู่อยู่เลยว่าจะถอนตัวจากนาโต้ดีหรือเปล่า นะดังนั้นเนี่ยทรัมป์แสดงบทบาทของผู้ที่ว่ามีอำนาจต่อรองเหนือชาติสมาชิกอื่นๆนาโต้ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นการที่จะกดดันให้ข้อตกลงนั้นเนี่ยเป็นการระบุเช่นนี้นะก็มีโอกาสเป็นไปได้นะในสมัยของทรัมป์นะ ผมคิดว่านะทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนะฮะสุดท้ายแล้วนั้นเนี่ยทางนาโต้นั้นเนี่ยนะยอมรับกับข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นว่าจะไม่ขยายสมาชิกเข้ามาไม่เอายูเครนเป็นสมาชิกเช่นนี้เนี่ยผมคิดว่าสงครามนี้เนี่ยจะสามารถจบลงแล้วก็จะไม่ลุกลามต่อไปในอนาคตได้ แต่ถ้ามันไม่เป็นเช่นนั้นโอกาสสงครามยืดเยื้อนั้นก็จะมีอยู่แล้วก็สุดท้ายคนที่เดือดร้อนคนที่เสียหายไม่ใช่ใครคือทางยูเครน
ค่ะ
รัสเซียมีมีทรัพยากรขีดความสามารถในการทำสงครามยืดเยื้อต่อไปแต่ว่ายูเครนไม่มีฮะยูเครนต้อง พึ่งพาความช่วยเหลือจากจากทางชาติอื่น
ความท้าทายครั้งใหญ่โลกยุคใหม่ที่จะเปลี่ยนโลกการลงทุนไปอย่างสิ้นเชิง มาพบกันในงาน Follow the Future สองพันยี่สิบสี่ กับผู้เชี่ยวชาญระดับประเทศกว่า สิบห้า ท่าน พร้อมดินเนอร์และ Networking Session ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event
ค่ะ ทีนี้คือส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นแนวทางก็คือเรื่องของการสกัดกั้นการขยายอิทธิพลของนาโต้นะคะ หรือว่าเรื่องของการระงับการสมัครสมาชิก ซึ่งเมื่อสักครู่อาจารย์ก็มีแตะไปแล้วนะคะ มันจะเป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ที่เราได้ยินข้อเสนออย่างเช่นการลงนามหรือว่าการทำสัญญานะคะว่าต้องระงับไม่ให้ยูเครนได้เข้าเป็นสมาชิกของนาโต้สักระยะหนึ่งนะคะ คือตัวเลขตามสื่อเนี่ยบอกว่าระดับประมาณ ยี่สิบ ปีนะคะ แผนนี้เนี่ยมันเป็นไปได้หรือเปล่าที่จะว่ากันเป็นลายลักษณ์อักษร
ครับ ผมคิดว่าในสมัยของทรัมป์เนี่ย ถ้าหากว่าทรัมป์ตามที่ตัวเองทำตามที่ตัวเองพูดได้นะฮะ ความมีความเป็นไปได้ฮะที่นาโต้จะลง ข้อตกลงเช่นนั้นกับทางรัสเซีย
ค่ะ
แต่ว่าข้อการลง ข้อตกลงเช่นนี้จะไม่มีทางเกิดขึ้นได้ถ้าไม่ใช่ทรัมป์นะเป็นคนอื่นไม่มีทางเกิดขึ้น แต่ทรัมป์เนี่ยเขาอยู่บนเงื่อนไขที่ว่า เขาไม่ได้เป็นผู้พึ่งพานาโต้ฮะ
ค่ะ
อำนาจต่ออำนาจต่อรองของทรัมป์ในสูงกว่าประเทศอื่นๆในในในนาโต้อะทรัมป์ยังประกาศขู่อยู่เลยว่าจะถอนตัวจากนาโต้ดีหรือเปล่าใช่ไหมเพราะนาโต้นั้นจ่ายน้อยชาติอื่นจ่ายน้อยเหลือเกินอเมริกาจ่ายอยู่คนเดียวใช่ไหมดังนั้นเนี่ยทรัมป์แสดงบทบาทของ ผู้ที่ว่า มีอำนาจต่อรองเหนือชาติสมาชิกอื่นๆนาโต้ ทั้งหมดเลยนะเพราะฉะนั้นการที่จะกดดันให้ข้อตกลงนั้นเนี่ย เป็นการระบุเช่นนี้นะก็มีโอกาสเป็นไปได้นะในสมัยของในสมัยของทรัมป์นะ ผมคิดว่านะทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลนะฮะถ้าหากว่าสงครามนี้มันจบลงนะฮะโดยที่มี การกำหนดเส้นหยุดยิงอย่างชัดเจนใช่ไหมฮะ แล้วก็ สุดท้ายแล้วนั้นเนี่ย ทางนาโต้นั้นเนี่ย ยอมรับกับข้อตกลงที่จะเกิดขึ้นว่าจะไม่ขยายสมาชิกเข้ามาไม่เอายูเครนเป็นสมาชิกไม่เอาจอร์เจียเป็นสมาชิกเช่นนี้เนี่ย นะ ผมคิดว่า สงครามนี้เนี่ยจะสามารถจบลงแล้วก็จะไม่ลุกลามต่อไปในอนาคตได้ นะฮะแต่ถ้ามันไม่เป็นเช่นนั้นนะฮะ โอกาสสงครามยืดเยื้อนั้นก็จะมีอยู่แล้วก็สุดท้ายคนที่เดือดร้อนคนที่เสียหายไม่ใช่ใครคือทางยูเครน นะ
ค่ะ
รัสเซียมีมีทรัพยากรขีดความสามารถในการทำสงครามยืดเยื้อต่อไปแต่ว่ายูเครนไม่มีฮะยูเครนต้อง พึ่งพาความช่วยเหลือจากจากทางชาติอื่นครับผม
ค่ะ ท้ายที่สุดนะคะ การจบสงครามของรัสเซียยูเครนถ้ามันเกิดขึ้นได้นะคะ มันมีความเชื่อมโยงไปถึงสมรภูมิอย่างตะวันออกกลางด้วยหรือเปล่า ท่าทีของทรัมป์เขาเหมือนกันไหมนะคะ มีรายงานเหมือนกันว่าทรัมป์ได้คุยกับเนทันยาฮูนะคะ ไม่ถึงสัปดาห์นี้คุยกันตั้งสามครั้งนะคะ แต่ดูเหมือนว่าก็ยังมีแนวทางในการที่มีความเป็นปฏิปักษ์กับทางอิหร่านนะคะ ทางฝั่งของ ตะวันออกกลางเนี่ยดูไม่ได้มีทีท่าว่าจะยุติสงครามแต่อย่างใด อาจารย์ประเมินยังไงบ้างคะ สองสมรภูมินี้เขาสอดคล้องต้องกันไหม จบแล้วจบทั้งสองสมรภูมิเลยหรือเปล่า
ครับผม ในสมัยในสมรภูมิของ ยูเครนนะสมรภูมิยูเครนนั้นอีกอีกนิดนึงนะฮะก็คือว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกนั้นเนี่ยก็ลักษณะเป็นการกำหนดเส้นหยุดยิง ใช่ไหมฮะ อ่าเส้นหยุดยิงแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าจะยุติสงคราม ให้มันหยุดยิงหน้าเส้นใดเส้นหนึ่งนะ เช่นกรณีของ เกาหลีเหนือเกาหลีใต้ นะมันมีเส้นขนานที่สามสิบแปดใช่ไหมฮะเป็นเส้นที่เป็นเส้นที่ยุยุตินะการสู้รบแต่ว่าสงครามภาวะสงครามก็ยังดำรงอยู่ดำเนินอยู่กระทั่งถึงปัจจุบันหมายความว่ายังไม่มีข้อยุติสงครามใช่ไหม ดังนั้นก็อาจจะเป็นได้กันในกรณีของทางทางยูเครนคำโจทย์คือว่าจะทำยังไงให้ยูเครนนั้นเนี่ยไม่เสียหน้านั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากในเวลานี้นะแต่ว่าอาจจะเป็นลักษณะว่ายูเครนก็ไม่ต้อง ยอมเสียดินแดนแต่ในขณะเดียวกันนะฮะ การหยุดสงครามมันจบลงอยู่ในเส้นที่ เป็นเส้นที่ขีดไว้โดยที่ ยูเครนก็ไม่ได้ยอมรับว่าที่รัสเซียยึดไปนั้นจะเป็นของรัสเซียนะใช่ไหมแต่ในทางปฏิบัติรัสเซีย ก็จะยึดดินแดนเหล่านั้นไว้ ในฐานะเป็น occupied territory หรือว่าดินแดนยึดครองภายใต้ของรัสเซียนะนั่นก็อาจจะเป็นทางออกที่มันจบสงครามได้แล้วก็ยูเครนก็ไม่ได้เสียดินแดนโดยดินแดนโดยโดยนิตินัยใช่ไหมฮะ อาจจะเสียโดยพฤตินัยกับให้กับทางรัสเซียแล้วก็ว่ากันไปนะอย่างที่บอกว่าทางออกสุดท้ายกระทั่งรอจนกว่าหมดยุคปูตินนะฮะค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งใช่ไหมเออก็ ในสมรภูมิตะวันออกกลางนะฮะสมรภูมิยูเครนนี่มันจบง่ายกว่าตะวันออกกลางเยอะแยะมากมายเลยฮะ ง่ายกว่ามากนะเพราะว่าความขัดแย้ง ของ ทาง ยูเครนนั้นเนี่ยมันคือสงครามภูมิรัฐศาสตร์ นะระหว่างทางรัสเซียกับนาโต้ใช่ไหมฮะ ถ้าหากว่าแก้ปัญหาได้ถูกจุดมันจบได้ไม่ยากใช่ไหมแล้วก็มันไม่ใช่สงครามที่สหรัฐอเมริกาพร้อมจะเททุ่มสุดหน้าตักใช่ไหมฮะพร้อมที่เอาชีวิตเข้าไปแลกเพื่อปกป้องยูเครนไว้ไม่เห็นไหมฮะถึงเวลาทำทำพร้อมจะกระโดดหนีทางยูเครนได้ก็กระโดดได้เลยใช่ไหมฮะมันไม่ได้สำคัญมากมายขนาดนั้นใช่ไหม แต่ในสมรภูมิตะวันออกกลางนั้นเนี่ยมันยากกว่า ยูเครนเยอะแยะมากมาย นะ ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลนั้นเนี่ยมันลึกซึ้งนะมากกว่าชาติใดในโลกจะมีความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา นะ ไม่ว่าจะเป็นพรรคเดโมแครตหรือว่าริพับลิกันขึ้นมานั้นเนี่ยก็ไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงว่าจะทำให้ความสัมพันธ์กับทางอิสราเอลนั้นลดลงใช่ไหม ต้องชื่นชมบทบาทของ ไอ แพค นะซึ่งเป็น ล็อบบี้ยิสต์ ยิวที่อยู่ในสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกา ที่จะคอยสนับสนุนให้ นักการเมืองสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยมีทัศนคติแนวคิดว่าอเมริกาจะต้องปกป้องอิสราเอลอยู่ตลอดแล้วก็อิสราเอลนั้นคือผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของ สหรัฐอเมริกานะ ดังนั้น สิ่งที่เห็นต่อไปนะฮะ สมรสมรภูมิยูเครนนั้นอาจจะแก้ปัญหาได้อาจจะจบใช่ไหม แต่สมรภูมิตะวันออกกลางผมมองว่า ไม่จบง่ายๆ จบยากด้วย นะฮะอ่า แต่ว่ามันอาจจะนำไปสู่การหยุดยิง ในกาซาได้แต่ว่าความขัดแย้งจะไม่จบนะ นะที่ผ่านมาในยุคไบเดนนั้นเนี่ยแตกต่างจากสมัยทรัมป์ก่อนหน้านั้น ถ้าเราดูในยุคทรัมป์ก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะเห็นว่านะ ทรัมป์ใช้วิธีการอย่างไรฮะใช้วิธีการ ทำให้ชาติมหาอำนาจในภูมิภาคตะวันออกกลางนั้นก็คืออิหร่านกับซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ย แตกกัน แข่งขันกันแล้วก็แตกแยกกันสร้างบรรยากาศ ของความขัดแย้งขึ้นทั่วภูมิภาคเพื่อที่จะให้สหรัฐอเมริกานั้นเนี่ย สามารถที่จะแสดงอิทธิพลบทบาท ต่อ ความขัดแย้งในภูมิภาคนี้ได้ใช่ไหมแต่พอมาในสมัยไบเดนนั้นเนี่ยปรากฏว่าซาอุดิอาระเบียกับทาง ทางอิหร่านนั้นเนี่ยไปจับมือกันนะฮะที่ปักกิ่ง นะฮะ จับมือกันที่ปักกิ่งแล้วก็ลดความขัดแย้งลงนะ ผมคิดว่าทรัมป์กลับมาในสมัยนี้เนี่ยนะฮะทรัมป์คงจะหันไป กดดันทางอิหร่านมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในสมัยไบเดนหมายความว่าจะนำเอาประเด็นอิหร่านนั้นเนี่ยเป็นประเด็นปัญหาต่อไปแล้วก็ทรัมป์จะพยายามที่จะทำให้อิหร่านกับซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ยแตกแยกกันอีกครั้งหนึ่ง โดยทรัมป์จะใช้ความสัมพันธ์ที่ดีกว่าเมื่อเทียบกับไบเดนที่มีต่อทาง ทางประเทศซาอุดิอาระเบียนะผู้ปกครองนั้นเนี่ยนะ ในการที่จะทำให้ซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ย ละทิ้งเรื่องของการฟื้นความสัมพันธ์กับทางอิหร่านนะ ทำในการที่ซาอุดิอาระเบียนั้นยุติการสู้รบกับกลุ่มฮูตีที่อยู่ในเยเมนใช่ไหมอ่า ดังนั้นถ้าหากว่าทำได้เช่นนี้นั้นเนี่ย อยู่ทางอิสราเอลนั้นเนี่ยนะอาจจะได้ประโยชน์นะประโยชน์คืออะไรฮะ ประโยชน์คือทำให้อิหร่านนั้นอ่อนแอลง ประโยชน์คือว่าทำให้ความขัดแย้งในชาติตะวันออกกลางนั้นเพิ่มมากขึ้นแล้วสุดท้ายอิสราเอลนั้นจะมั่นคงขึ้น ประโยชน์ที่จะทำให้เยเมนซึ่งเป็นปากหนามทางทิศใต้ของอิสราเอลนั้นเนี่ยนะฮะจะต้องกลับไปสู่อยู่ในสงครามกับทางซาอุดิอาระเบียอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ทาง อิสราเอลนั้นเนี่ยสู้รบนะกับกับ บรรดาศัตรูต่างๆในสงครามปีกว่าๆที่ผ่านมานั้นเนี่ยสู้รบอยู่ในบรรยากาศแบบไหน สู้รบอยู่ในบรรยากาศที่มหาอำนาจภูมิภาคก็คือ ทางอิหร่านแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนั้นเนี่ยคืนดีกัน ไม่มีสงครามกลางเมืองในซีเรียไปมากกว่านี้หยุดยุติละ ไม่มีสงครามกลางเมืองในอิรัก ไม่มีสงครามกลางเมืองในเยเมนใช่ไหมในบรรยากาศที่มันมีเอกภาพมากๆเมื่อเทียบกับสมัยก่อนๆเนี่ยในภูมิภาคตะวันออกกลางซึ่งมันไม่ดีกับทางอิสราเอลเลยฮะแต่ถ้าเอกภาพในตะวันออกกลางที่ว่านั้นเนี่ยมันสูญหายไป มันกลับมามีสงครามกลางเมืองเพิ่มอีกในเยเมนสงครามกลางเมืองในซีเรียใช่ไหมฮะความขัดแย้งกับอิหร่านเพิ่มเติมใช่ไหมฮะ ดังนั้นแล้วนั่นเนี่ยเอกภาพที่หายไปนั้นจะทำให้อิสราเอลนั้นเข้มแข็งขึ้น นะฮะ ในสมัยของทรัมป์เนี่ยผมคิดว่าทรัมป์นั้นเนี่ยความสัมพันธ์กับทางเนทันยาฮูนั้นเนี่ยใกล้ชิดยิ่งกว่าทางไบเดนสินะจากทางลูกเขยนะของทรัมป์ที่ว่าใกล้ชิดกับทาง ชนชั้นนำของอิสราเอลด้วย นะ แล้วก็ ในใน background หลายๆอย่างของทรัมป์ที่ผ่านมาทรัมป์นั้นจะ จะจะ ใกล้ชิดกับทาง เนทันยาฮูมากกว่าที่เป็นอยู่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยจากที่ทรัมป์หาเสียงนั้นเนี่ย สงครามที่เกิดขึ้นในกาซานั้นมันจะต้องจบลงแล้ว มันจะต้องจบลงแล้วเพราะว่ามันไม่ไม่ควรไปมากกว่านี้แล้วมันเสียหายเสียหายกับ คนธรรมดาคนบริสุทธิ์ทั่วไปมันมากมายเกินกว่าที่ควรจะเป็นละเนี่ยมันต้องจบลงนะแต่นะทาง คำถามคือว่าแล้วทางอิสราเอลนั้นจะได้อะไรจากสงครามในครั้งนี้หากว่าไม่สามารถเอาชนะฮามาสได้ไม่สามารถได้ตัวประกันได้นะ ข้อตกลงหยุดยิงนั้นจะต้องนำไปสู่การคืนตัวประกันใช่ไหมฮะในขณะเดียวกันอิสราเอลอาจจะต้อง ถูกบีบให้ถอนตัวออกจากกาซานะฮะ แต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าอิสราเอลนั้นอาจจะไม่ถอนทั้งหมดนะอาจจะยึดพื้นที่ บางพื้นที่ไว้เป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์นะก็คือ ระเบียงฟิลาเดลเฟียซึ่งอยู่ในระหว่าง อียิปต์ นะกับชายแดนราฟาของกาซาเนี่ยอิสราเอลปัจจุบันยึดครองไว้เพื่อป้องกันป้องกันการการรุกข้ามดินแดนแล้วก็
ค่ะ
เนสซาริมนะ corridor ซึ่งอยู่ตรงกลางที่จะตัดกาซาเหนือกับใต้ออกจากกันอิสราเอลอาจจะไม่ถอนในบริเวณบริเวณนั้นแล้วก็อาจจะครองยึดต่อไปเนี่ยอยู่อีกเป็นปีๆหรือว่าอีกหลายๆปีใช่ไหมแต่อาจจะถอนจากพื้นที่อื่นๆในในกาซาครับผม
ค่ะดังนั้นคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยแม้ว่าคือทรัมป์เขาจะประกาศนะคะว่าเขา ต้องการที่จะยุติสงครามเขาจะไม่สร้างสงครามใหม่นะคะแล้วก็เขามีแผนสันติภาพทั้งยูเครนแล้วก็ทางที่ Middle East ด้วยแต่ไม่ได้หมายความว่าโลกจะสงบสุขปราศจากสงครามและความขัดแย้งใช่ไหมคะในยุคของทรัมป์
ครับสงครามในยูเครนนั้นเนี่ย ไม่ได้สร้างประโยชน์กับอเมริกามากมายนักในความคิดของทรัมป์ ดังนั้นมันจบง่ายใช่ไหมแต่สงครามในตะวันออกกลางนั้นเนี่ยมันคือผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกานะ ภูมิภาคตะวันออกกลางที่ ไฟลุกโชนอยู่ช่วงอยู่เสมอนั้นเนี่ยมันเปิดโอกาสให้อเมริกานั้นเข้าไปแทรกแซงใช่ไหมอ่ะ เลือกข้างฝั่งความขัดแย้งอยู่กับฝั่งนี้ขายอาวุธในกับฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ มันคือสิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำมาแล้วก็ได้ประโยชน์มาตลอดนะก็คือการคงความขัดแย้งไว้ในภูมิภาคตะวันออกกลางในลักษณะที่จะไม่ทำให้กลายเป็นสงครามใหญ่ในระดับภูมิภาคแต่ว่าคงความขัดแย้งไว้ให้มันคุกรุ่นอยู่ตลอดเวลาเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ในภูมิภาคตะวันออกกลางนี้นะ เพราะฉะนั้นในความคิดของผมนั้นเนี่ยสหรัฐอเมริกา ในไม่ว่าจะเป็นทรัมป์หรือว่าไบเดนนั้นไม่ได้ต้องการสันติภาพในตะวันออกกลางที่แท้จริงแต่ว่าต้องการคงความขัดแย้งไว้ระดับหนึ่งเพื่อที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากความขัดแย้งเหล่านั้นแล้วก็สร้างความไม่เป็นเอกภาพให้กับชาติในตะวันออกกลางดังนั้นแล้วชาติตะวันออกกลางก็จะต้องพึ่งพา ความมั่นคงจากทางสหรัฐอเมริกาอยู่นะแต่ว่า ก็บางทีอาจจะไม่เหมือนสมัยทรัมป์หนึ่งเนี่ยกับสมัยทรัมป์สามเนี่ย ใช่ไหมทรัมป์สองโทษทีฮะทรัมป์สองเนี่ยใช่ไหมอาจจะไม่เหมือนกันนะบริบทมันก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมทรัมป์หนึ่งตอนนั้นเนี่ยใช่ไหมเป็นทรัมป์ที่เพิ่งชนะเลือกตั้งมา คิดอะไรพูดอะไรก็ทำนะ พูดอะไรก็ทำนะทำอะไรก็พูดใช่ไหมฮะ แต่ว่าเมื่อแพ้เลือกตั้งมารอบหนึ่งพอมาในสมัยที่สามนี้ทรัมป์อาจจะเป็นในเวอร์ชั่นที่ว่าอาจจะไม่ มุทะลุดุดันนะเหมือนในสมัยทรัมป์หนึ่งนะอาจจะ อาจจะประนีประนอมมากขึ้นกับกองทัพหรือว่า establishment ที่ผมผมพูดไปใช่ไหม อย่างไรก็ตามนะในภูมิภาคตะวันออกกลางนี้เนี่ย สิ่งที่อาจจะเป็นไปได้นั้นก็คือการที่จะไปเล่นงานอิหร่านกดดันอิหร่านนะเรื่องการ sanction คว่ำบาตรต่ออิหร่านนั้น เพิ่มมากขึ้นลดบทบาทอิหร่านนะในภูมิภาคดังนั้น เอาว่าจริงนะมันก็ยังคงเป็นสิ่งที่ยากที่จะเกิดสันติภาพในภูมิภาคตะวันออกกลางหากว่าสหรัฐอเมริกายังคงเล่นบทบาทอย่างที่เป็นอยู่ครับผม